สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆนะคะ วันนี้นกมีดหมอก็ได้มีมีดของหลวงพ่อเดิมให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเล่มแรกกันเลยนะคะ ทุกท่าน เล่มแรกนี้นะคะ เล่มแรกจะเป็นด้ามงาฝักไม้นะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ด้ามงาฝักไม้ ตรงนี้ก็จะเป็นแหมเงินนะคะ ตรงนี้ก็จะรัดด้วยแหมเงิน นี่นะคะ ฝักเขาก็จะเป็นฝักไม้นะคะ ความยาวด้ามรวมฝักเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ 9 นิ้วนะคะ ทุกท่าน ความยาวด้ามรวมฝักอยู่ที่ 9 นิ้วนะคะ มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ เป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในของมีดเลยนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ด้านในของมีด ก็จะเป็นลายนาคเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์นะคะ มีดเล่มนี้นะคะ ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ นี่นะคะทุกท่าน ตรงนี้ก็จะเป็นคาถาพระพุทธเจ้านะคะ เป็นยันพระพุทธเจ้า5พระองค์นะคะ นี่นะคะ มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่านมีดเล่มนี้นะคะ เป็นลายนาคเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์นะคะ ท่านใดมีใจรักและใจศรัทธาวัตถุมงคลมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ เป็นทั้งโทรและไลน์นะคะ ทุกท่าน ความยาวเฉพาะใบนะคะ จะอยู่ที่ 5 นิ้วนะคะ เฉพาะใบนะคะ ความยาวเฉพาะใบจะอยู่ที่ 5 นิ้ว ถ้าด้ามรวมฝักก็จะอยู่ที่ 9 นิ้วนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ข้างมวลสารแน่นเปรี้ยเลยนะคะ อยู่ในสภาพที่เจ้าของเดิมได้รักษาไว้ดีมากเลยนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมอีกหนึ่งเล่มนะคะ เล่มนี้ก็จะเป็นด้ามงาฝักไม้นะคะ ทุกท่าน ความยาวด้ามรวมฝักเล่มนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 9 นิ้วนะคะ ทุกท่าน ความยาวด้ามรวมฝักอยู่ที่ 9 นิ้วนะคะ นี่ก็จะมีนาคแล้วก็แหมเงินนะคะ ทุกท่าน ฝักก็จะเป็นฝักไม้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคราบไคลของความเก่านะคะ เป็นคราบไคลของความเก่าของอายุการใช้งานของมีดนะคะ เพราะว่าอายุการใช้งานนั้นก็เกือบจะ100 ปีแล้วนะคะ ทุกท่านมีดเล่มนี้นี่นะคะ เป็นคราบไคลความเก่าของเขานะคะ เพราะว่านกมีดหมอก็ไม่ได้เอามาขัดมาเกาอะไรออกนะคะ ได้มาแบบไหนก็ให้ทุกท่านชมแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในนะคะ ทุกท่าน เล่มนี้จะเป็นมีดจักรนารายณ์นะคะ ทุกท่าน เป็นมีดจักรนารายณ์นะคะ จักรนารายณ์เทพสตานะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน ความยาวเฉพาะใบนะคะ จะอยู่ที่ 5 นิ้วนะคะ เล่มนี้ ความยาวเฉพาะใบอยู่ที่ 5 นิ้ว เป็นมีดจักรนารายณ์นะคะ นี่นะคะทุกท่าน มีความสวยงาม มีความเก่าเก็บมากๆเลยนะคะ ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ นี่นะคะ ท่านใดสนใจอยากบูชาไปพกพาติดตัว หรือเอาไว้ที่บ้านนะคะ หรือเวลาเดินทางไปไหนมาไหนเราก็พกติดตัวไปได้ทุกที่เลยนะคะ ทุกท่าน เอาติดรถนะคะ เวลาเราเดินทางนะคะ ไม่ว่าเราจะไปนอนค้างอ้างแรมที่ไหนนะคะ เราก็พกมีดของท่านไปด้วยนะคะ เพราะทุกวันนี้เราก็ไปไหนมาไหนก็ต้องมีสิ่งปกปักรักษาเรานะคะ เพราะว่าเราจะเดินทางหรือว่าเราจะไปนอนที่ไหน เราก็ต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เอาไว้ไปปกป้องคุ้มครองเรานะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ วันนี้นกมีดหมอก็ให้ทุกท่านได้รับชมสองเล่มนะคะ สองเล่ม ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ ทักมาที่ไลน์ก็ได้นะคะ ทุกท่าน วันนี้นกมีดหมอก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกดแชร์นกมีดหมอนะคะ เอาไว้พบเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ